นะครับเอาไปแลกกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างนะครับเปิดศูนย์ประสานงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและความหลากหลายทางชีวภาพเพื่อถ่ายทอดความรู้สู่ประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมครับ โดยและแต่ว่าที่ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีชั้น 4นะครับบริเวณหน้าสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนะครับเปิดศูนย์ประสานงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความหลากหลายทางชีวภาพของจังหวัดโดยมีนายมนกล้าพรหมสิ้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นประธานนะพร้อมโดยส่วนราชการนะครับในสังกัดกระทรวงทรัพย์นี่แหละครับผู้แทนส่วนราชการเข้ารวมกันนะครับ
ในการจัดตั้งศูนย์ประสานงานนี้ค่ะเพื่อเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศและการถ่ายทอดความรู้สู่ประชาชนทั่วประเทศอย่างเป็นรูปธรรมสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์รวมไปถึงบูรณาการการทำงานรวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะให้เข้าถึงข้อมูลที่กว้างยิ่งขึ้นค่ะและก็เป็นแหล่งข้อมูลด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความหลากหลายทางชีวภาพของแต่ละจังหวัดกัน
ครับ
โดยรูปแบบของศูนย์ประสานงานค่ะก็มีหลายรูปแบบค่ะทางการจัดซื้อนิทรรศการเอกสารประชาสัมพันธ์จุดบริการสืบค้นข้อมูลและก็มีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์คอยให้บริการประชาชนและก็ประสานงานบูรณาการการขับเคลื่อนตามแผนการลดก๊าซเรือนกระจกรวมไปถึงแผนปฏิบัติการปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันนะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องศึกษาเอาไว้นะเป็นเรื่องใกล้ตัวเรานั่นเองนะคะ
ครับ ตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงมากเนาะ
ใช่แล้วนะ